เมื่อก่อนเป็นป่า ก็ใช่แต่ก่อนเป็นป่าไง
เมืองเสร็จแล้วไปที่ ตรงเนี้ย สภาพอย่างนี้นะที่มึงร้องมานะ ทำหนังสือมาแล้วเหรอ ให้ใครเซ็นเลย ลองคิด ลองลองเข้าไปใกล้หน่อยก็ได้ครับ นั่งไม่ได้หรอกมันเสียแล้วไง ลูกมันยังไม่แตกแต่เนี้ยมันแตกเนี้ยอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้แล้ว มันแตก
ข้างหน้านี่ข้างหน้านี่ ยังมีอยู่ครับ
ค่ะท่านรองคะอยากจะให้ท่านรองพูดถึง ทุ่นแห่งตัวเนี้ยค่ะ ว่าเดิมแล้วมันเป็นทุ่นอะไร แล้วก็ทำไมมันถึงมาอยู่ที่ตรงนี้คะ
ครับสำหรับกรณี ได้รับการร้องเรียนมาจากพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่ใช้ชายหาดกระทิงลายแห่งนี้นะครับทุ่นตรงนี้นะครับที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็คือเป็นเป็นโป๊ะโป๊ะเก่าที่ทางเมืองพัทยาเนี่ยมีการได้เปลี่ยนแปลงได้เปลี่ยนออกนะครับก็คือหลายหลายสิบปีที่แล้วเนี่ยก็คือโป๊ะตรงนี้ใช้อยู่ที่เกาะล้านส่วนหนึ่งแล้วก็ชายหาดพัทยาส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ โป๊ะเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับก็อย่างที่เราเห็นอยู่นะครับว่าโป๊ะเนี่ยมีการชำรุดเกิน แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับทางเมืองพัทยาเนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนแล้วก็นำโป๊ะเนี่ยเอามาทิ้งเอามาขึ้นขึ้นที่หาดกระทิงลายตรงนี้นะครับแต่ก่อนเนี่ยบริเวณเนี้ยก็เป็นพื้นที่ป่าพื้นที่ป่าที่ ติดกับของกู้ภัยทางทะเลของเราที่อยู่ด้านข้างนะครับก็มีการนำขึ้นมาแล้วก็เจ้าที่เนี่ยได้มีการเอามากองไว้นะครับมากองไว้ในป่าเนี่ยก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เข้ามาในพื้นที่ของเอกชนที่เราเห็นอยู่นะครับพอเจ้าเอกชนเนี่ยได้มีการปรับปรุงพื้นที่แล้วก็นำ นำพื้นที่มาใช้ประโยชน์ทำเป็นร้านอาหารนะครับก็มีการได้นำ โป๊ะแตกเนี่ยเข้ามาหรือโป๊ะที่ชำรุดแล้วเนี่ยเข้ามา ใช้ใช้นะครับแต่ว่าได้การรับร้องเรียนนะครับจากพี่น้องประชาชนว่า ทั้งหมดเนี่ยเป็นของที่เป็นทรัพย์ ของเมืองพัทยาไม่สามารถจะมาใช้ได้ ตอนนี้เราก็ได้ลงมาดูพื้นที่นะครับ แล้วก็ขอเก็บโป๊ะทั้งหมดเนี่ยกลับไปสู่ของเมืองพัทยาต่อไปนะครับ
อ่าแล้วในส่วนของเอกชนที่นำโป๊ะมาใช้เนี่ยค่ะเราจะมีการอ่าดำเนินการอะไรกับเขาไหมคะ
ก็คือของเอกชนเราคงไม่ได้ดำเนินการอะไร เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราเอามากองไว้นะครับทางแรกครั้งแรกเนี่ยก็คืออยู่ในเป็นพื้นที่ป่าเนี่ยเราทางเจ้าที่ก็ได้เข้ามาในพื้นที่เขาบางส่วนนะครับ แล้วก็ เราก็ขอกลับกลับเท่านั้นเองนะครับ ก็ทำความเข้าใจกับทาง ร้านอาหารนะครับ ว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นโป๊ะที่เสียหายแล้วเนี่ยก็ยังก็ไม่สามารถจะเอามาใช้เป็นประโยชน์ส่วนตัวได้นะครับ เพราะว่ายังเป็นทรัพย์สินของเมืองพัทยานะครับ เพื่อจะนำกลับไปจำหน่ายต่อไปในกรณีที่เป็นสิ่งที่ชำรุดแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ได้พูดคุยกับทางผู้ประกอบการแล้วนะครับ ว่า สิ่งที่ท่านทำอยู่เนี่ยก็คือเราจะขอกลับวันนี้ก็ได้เอาเจ้าที่มาแล้วก็ได้คุยกันที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็จะขนกลับทั้งหมดนะครับ แล้วก็ยังมีส่วนหนึ่งที่ที่ยังไม่ได้เอามาใช้แล้วก็เสียหายแล้วเนี่ยก็จะเอากลับไปทั้งหมดนะครับไปในที่เก็บแล้วก็รอจำหน่ายต่อไปนะครับ
จำนวนเยอะไหมคะโป๊ะที่อยู่ณจุดบริเวณนี้
บริเวณนี้น่าจะประมาณสักห้าหกสิบลูกนะครับห้าสิบลูก แต่ว่ายังมีพื้นที่ที่เรากองไว้อีกเนี่ยก็ประมาณเป็นร้อยลูกอยู่นะครับ ก็เป็นโป๊ะที่เกิดจากการเสียหายแล้วทั้งหมดไม่สามารถจะนำกลับมาใช้ได้นะครับ ก็คงจะแค่รอจำหน่ายเป็นวัสดุเหลือใช้หรือวัสดุที่ สิ้นสภาพนะครับ แต่ว่า ยังมีอย่างที่เห็นเราคือว่าทำไมเขาถึงมาใช้ได้ก็คือเขาเอามาแค่เอามานั่งนะครับ แต่จริงๆแล้วโป๊ะเนี่ยคือเอาไว้ลอยน้ำนะครับ แต่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นโป๊ะที่แตกแล้วทั้งหมดนะครับ ก็ ต้องทำความเข้าใจกับทางเจ้าของบ้านเจ้าของร้านนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนที่ร้องเรียนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ร้องเรียนไปทางสื่อต่างๆ แล้วก็เราก็ได้นำเข้ามาดูนะครับ ก็ขอ ทำความเข้าใจว่าเจ้าของร้านเนี่ยก็ โต๊ะเนี่ยอยู่ในที่ดินของเขานะครับ ที่ดินของเขาอยู่นะครับ แล้วก็เขาได้ นำมาใช้โดยที่รู้เท่าไม่ถึงการนะครับรู้เท่าไม่ถึงการก็ไม่มีอะไร แล้วก็ขอแค่เอากลับเท่านั้นเองนะครับ
ทำไมเราถึงมีการนำทุ่นมาทำเป็นเก้าอี้คะ
ก็ของมันพังแล้วก็ของก็ของก็โละที่เขาเขาก็เอามาไว้ตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครเอาไปไหนก็เลยใช้ตรงนี้ตรงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ
อืมอันนี้เขาเขาเขามาเก็บคืนนี่เป็นยังไงบ้างคะ
เขา ก็ให้เขาไปเลยจ้ะ
อืม
มาทิ้งไว้นานยังอ่ะ
ทิ้งไว้ไม่นานเท่าไหร่
อืม
เขาตรงนี้เขาสร้างสร้างร้านอาหารเขาเก็บตรงนี้ไปไว้ตรงนี้
อืม
ตรงนี้เขาก็ลุกที่เขา
อืม อืม
เขาก็เชื่อไปไว้ทางไหนเขาก็เลยใช้นิดๆหน่อย
ค่ะ อืมค่ะ
เขาก็ไม่ได้ไปไหนเลย
ค่ะ
จ้ะ
เตี้ยเลยเนี่ยทำอะไร นึกว่าแล้วมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดไปยังไปยังอะไร ไม่ไม่ไม่ หลบก่อนหลบก่อน
หน้าไปหน้ามา เออดึงลงเอา
ป๊อปดึงลงแม่อันบนน่ะ ดึงดึงอันบนลงก่อน ครับ